สวัสดีครับ วันนี้ผมมาหาพี่แบงค์ที่เป็นโรงกลึงอยู่ในย่านลาดเอ่อย่านอเงินนี่แหละครับ อันนี้เป็น
พีซีเอ็กซ์
เป็นข้อเหวี่ยงของ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ครับ จะบอกว่าพี่เขาเป็นคนแรกที่ ได้ปลดข้อเหวี่ยงตัวนี้ก็ว่าได้นะ พี่แบงค์บอกแล้วว่าก้านตัวนี้ น่าจะเป็น เป็นตัวเดียวกับตัว ซี บี อาร์ ใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่เพราะเมื่อกี้ว่าสลักมันสามสิบมิล
ครับ เป็นไงบ้างครับพี่ถอนมาแล้ว
ลูกปืนมันก็
นี่ครับ
บอกแล้วมันจะมีบ่ารับตรงนี้เพราะลูกปืนมัน สนิทกับแก้มข้อเหวี่ยงเลย
ครับ
เขาออกแบบมาให้เรา ล็อกตัวนี้
ครับ
ล็อกกับตัวเนี้ย มันจะพอดีเลย
อืม
แล้วเราก็กดออกได้เลยครับผม
ครับ
ไม่ต้องไปสับให้ลูกปืนมันงอเยอะนะฮะ ใช่เลย ความแตกต่างมัน balance ซ้ายขวามันจะไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
อ่า
นะแปลกเนอะแต่ว่าทำไมมันมันถึงสามารถ balance ได้ที่เขาหรือน่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีของเขานะ
ไม่เท่ากัน ก็ประมาณนั้นครับผม
ครับ โอ้ ใช่
นี่เป็นคนแรกที่ได้เห็น นี่เรื่องนี่เรื่องจริงนะเนี่ย
โอ้
ที่รถออกมาเมื่อคืนเนี่ยเพิ่งได้
ครับผม
ครับ
เพิ่งได้จับเป็นคนแรกก็จะบอกให้
นั่นเลยสิคนแรกเลยโหนี่จะพี่แบงค์เนี่ยแหละ
เออ
ถอดเข้าอย่างคนแรกครับ
เออ ใครได้ถอด
ลูกปืนก็ไม่เหมือน
ไม่ใช่เลย
ฮะ
มันเป็นเหมือนกรงนก
ลูกปืนมันก็
ราง
มีวาสนาได้จับเป็นคนแรกก็บอกให้
เออเวอร์เนีย เวอร์เนียเวอร์เนีย
เวอร์เนียวัด ครับ เดี๋ยวพี่เขาไปหาเวอร์เนียวัดก่อนครับพี่แบงค์
เราก็ได้เห็นเป็นคนแรกกันเลยเนี่ยไม่เข้าเหมือนกันที่ไหนอะ
โอ้มาวัดก้านกันครับ
สามแปดใช่ป่ะ พี บี อาร์ สามแปด ดูสลักสามสิบ
ไอ้สลักสามสิบ
พีบี อาร์
ซี วี อาร์
เทียบได้เลย
โอ้นี่แหละครับ
หนาสิบหก เออหนาสิบหก การมัน
ก้านมันนะครับ
อืม
นี่แหละ
อันนี้มันชักเท่าไหร่วะเนี่ย ชักห้าสิบแน่เลย
เดี๋ยวต้องดูระยะชักมันออกจาก center เท่าไหร่ ในในโบชัวมันมันบอกว่าเท่าไหร่
เพราะรถมันมาร้อยหกสิบดีซี
ฮะ
อืม
ยังไม่ได้ดูข้อมูลเลยรถมาถึงไหม
ครับผม
อืม
วางขายเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลย
<laughs> แต่ระบบเฟืองอะไรตรงนี้เหมือนเดิม
ครับ
ความหนาลูกปืนเหมือนเดิมแต่ต่างที่ ลูกปืน มันมีตัว ให้เรางัดออกได้เพราะมันชิดกับแก้มข้อเหวี่ยงใช่
ชิดแก้ม
ชิดแก้มข้อเหวี่ยงเกินไปอย่างเงี้ย
ชิดชิดอย่างนี้มันมีผลดีผลเสีย
มันมีบ่าบ่าตรงนี้อยู่แล้วไง
มีบ่ารองอยู่อีกคิดอีกนิดนึงอ่ะนะครับ
ใช่ ใช่เพราะมันชิดจัดปุ๊บพอเวลาเอาออกมันจะยากนะเขาถึงออกแบบมาให้เว้าตรงนี้นิดนึงของลูกปืน
ครับ อ๋อ
เนี่ยครับผม
อ๋อมันจะมีเว้าอยู่ตรงนี้นิดนึงนะ
ใช่ อืมมีเว้าตรงนี้นิดนึง โอเคครับผม
ครับผมก็เอามาให้ชมครับเพราะว่าเดี๋ยวข้อเหวี่ยงตัวเนี้ยเดี๋ยวพี่แบงค์เขาจะทำการ
ยืดชัก
modify ยืดชักออกไปอีกนิดนึงนะครับ
ครับผม
แต่ตอนนี้คือเรามาถอดให้ดูกันก่อนว่าข้างในมันมีอะไรบ้างมันเป็นยังไงแค่นั้นเองครับ
balance แตกต่างโดยสิ้นเชิงอยู่แล้ว balance
ครับ แล้วทำไมแก้มมันไม่ไม่เท่ากันอย่างเงี้ยพี่
ต้องถามวิศวกรเขา <laughs> เขาออกแบบมา
<laughs> ครับ
ครับผม
เออแล้วอย่างนี้เราจะมา balance ต่อมันยากไหมพี่
ไม่ยากครับผม
ไม่ยากด้วย
ไม่ยากครับผม
เอาละครับก็เอามาให้ชมกันแต่ว่าเดี๋ยว พี่แบงค์อ่ะมีงานเรื่องของตัวชุดคลัตช์เวฟใช่ไหมพี่
ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวเอาไว้ คราวหน้า มาติดตามกันดีกว่าว่า
ครับผมขอบคุณมากครับ
เนาะเนาะได้ครับผมขอบคุณมากครับผม
ชุดคลัตช์ร้อยยี่สิบห้ากับร้อยสิบไอครับผมรังคลัตช์โซนิก
ชุดคลัตช์เวฟร้อยยี่สิบห้ากับร้อยสิบไอ
ใช่ใช่
เนาะ
ครับผมเจอกันครับ
โอเคเดี๋ยวไว้คราวหน้ามาคุยกันครับพี่ขอบคุณครับ
ได้เลยครับครับผมสวัสดีครับ